แก้โรคมะเร็ง
โอเคครับทีนี้เรามาเจอที่ เขาเรียกว่าอะไรพี่
ที่ในป่าที่แบบว่า
ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
อืม
ใช่
ก็คือว่าผมก็ได้รับความเอื้อเฟื้อนะครับ จากน้องสุชาตินะครับ วันนี้เราสามช่องนะครับ โจฮักนักสารคามบาวอีสานภาคกินผ้าเลาะ
ครับผม
คนสัญจรเอฟซี
คนสัญจรเอฟซีครับ
นะครับ
แล้วก็คนสัญจรด้วยนะครับ
ครับ วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเราตื่นตาตื่นใจกับป่ามากนะครับแต่ว่า
สุดยอดมาก มันใหญ่
ผมก็ขอให้ตรงนี้นะครับ ได้เป็นเนื้อหาแล้วก็
เขาเรียกว่าเป็นวิทยาทานให้กับ
เป็นแรงและ
เป็น
คนทั่วๆไปแล้วกัน
แหล่งความรู้นะครับ
วิทยาทานนะครับ
นะครับ
สาระใช่
ทีนี้
สาระดีๆนะครับ
เรามาดูต้นนี้
สมุนไพร
ต้น
ที่ที่
เรามาอยู่ที่ต้นอะไรครับ
ขาเปียนะครับ
อ่ะมา
ครับ
อันนี้ต้นขาเปียจริง
มานะครับ
ๆ แล้วนะครับ เวลาเขามีดอกมีหมากนะครับ
พี่ที่ชาติตรงนี้เลย
ก็จะเป็นตุ่มๆ
ใช่
แล้วผมชอบเป็นจับเล่นแล้วบีบ
ใช่ นี่ครับลักษณะลักษณะอันนี้ดอกเขา
แต่ใบใบของเขาก็จะอย่างนี้แหละ
นี่เขาจะมีช่อดอกแบบนี้ครับ
อ
ครับ
ช่อดอกดอกดอกจะสีขาวแต่นี่ดอกเขาร่วงหมดแล้วครับ
๋อนี่นี่นี่เล็กๆนี่นะ นี่นี่
ดอก
ดอก
เล็กๆอย่างนี้
เขาร่วงหมดแล้วนะครับ
จะสีขาว
แต่ก่อนแถวแถวไร่เรามีเยอะ
อ๋อ ทีนี้สรรพคุณทางยามันทำอะไรพี่
สรรพคุณทางยาก็คือพวกเป็นยาบำรุงกำลังนะครับ
อ๋อ
เป็นยาบำรุงกำลังแล้วก็ชูกำลังได้ดีนะครับ
สำหรับชายอีก
ครับ แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าตัวนี้ไปทำอะไรได้บ้าง
มันมีสำหรับหญิงเหรอครับ
ไหนครับ ตัว
เข้ายามะเร็งนะ
ถูกต้องครับข้าวยามะเร็ง
อืม
ตัวนี้เข้ายามะเร็ง
แต่แต่ว่ารสชาติเขาจะยาตัวยาเขาจะน้อยกว่าตัวยาตัวนี้ครับตัวยาจะไม่เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวที่จะไปเสริมกันนะครับ
แล้ว พี่โจเราจะผมจะแนะนำต้นไอ
ว่า
ผมจะแนะนำต้นไอนี่นี่ต้นนี้ครับต้นไอเรียก เรียกต้นอะไรครับพี่โจนี่ครับนี่
ต้นข่อย
ต้นข่อย
อันนี้ต้นข่อยนะครับ
ผมจะบอกให้ต้นข่อยเนี่ยคนหมอยายังไม่รู้จักเลยนะครับ คือต้นข่อยนี่ครับผมจะตัดมาให้ดูลักษณะ
เออ ถ้าอย่างเงี้ย
พี่โจเดี๋ยวไอ้พี่โจเป็นพูดอันนี้ลักษณะของ
ดูครับดูดูดู
ปึ๊บ
ตัวยานะครับคนนี่ผมจะจะบอกวิธีการรักษาโรคริดสีดวงทวารนะครับนี่นะผมจะให้ดูครับนี่
เอาละดูครับนะ
ต้นครับ
ปั๊บ
ตัด ตัดแล้วเราก็ตัดมา
อือฮึ
เราออกเราออกนี่ครับ
อันนี้ก็คือฤทธิ์สีดวงทวาร
จะจะแก้ริดสีดวงทวารได้ก็คือพี่โจเห็นไหมนี่อะไรครับ
ครับ
นี่อะไรครับ
ยางครับ
ยาง
ยางเวลาเราถ่ายปัสสาวะเอ้ยถ่ายอุจจาระทุกครั้งนะครับนี่
อืม
มันจะออกมา
ใช่
เราฟันแล้วเอาไปทา เจ็ดวันครับนี่ครับมันจะหดหายเข้าไปเลย
อ๋อ
นี่ตัวยาสุดยอดผมไม่เคย
คือเราทาทุกวัน
ใช่ผมไม่เคยบอกใครผมไม่เคยบอกใครนะเนี่ยแล้วหน้ามันจะออกมาแล้วตัวยานี่ราคานี่คือครั้งแรกที่ผม
ทาทุกวัน
อืมอืมครับ
นี่สำหรับพี่โจคนเดียวจริงๆผมจะไม่บอกใครนะนี่คือสูตรหมอยาเขาจะไม่ไม่แนะนำให้ใครรู้เลย
ครับผม
แล้ววิ มันมีสองกรณีถ้าต้มกินน้ำต้องมีวิชาการการการที่จะเอาเปลือกของเขาไปต้มกินน้ำ
ครับ
คือหนึ่งจำไว้เลยว่าจะต้องถาก ต้องใช้คำพูดว่าหมอจ๋าลูกขอตัวยาไปรักษาคนแก้ฤทธิ์ดวงหน่อยนะจ๊ะหมอจ๋า
ไปรักษาคน
อืม
แล้วการถากกั้นหายใจนะครับตั้งหายใจถากขึ้นหนึ่งนะครับ ถากลงสองนี่ครับนี่นี่จำไว้เลยครับนี่คือตัวยาลักษณะของการถากหมอยา
ถ้าไปต้มใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าต้มแต่แต่ต้มเนี่ยมันมันมันขึ้นอยู่กับว่าพี่โจไอ้เลือดกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับเลือดกรุ๊ปเอ
อืม
บี ถ้าถ้า เอ บี เนี่ยกินรสชาติจะไม่มีรสชาติแต่ถ้ากรุ๊ปเลือด A รส B เนี่ยจะมีอาการขมขื่นนะครับเนี่ย
ที่กรุ๊ปโอ
อืม
โอนี่ขมขื่นครับ แต่รู้เลยแต่ว่า
อืม
ยาตัวเนี้ยรักษาลำไส้แก้โรคมะเร็งโอ้มากมาย แต่คนไม่รู้จักกันแค่นั้นเองครับนี่ อันนี้คือหมอยาสมัยโบราณ คือปู่ย่าตายายสอนผมมา แต่ผมไม่เคยไม่เคยออกมาให้ให้คนรู้เลย นี่คือครั้งแรกของพี่โจ <laughs> ครั้งแรกเลยครับนี่คืออธิบายจัง
อืม ต้องขอบพระคุณมาก
ต้องขอบคุณ
ใช่ครับ
ต้องขอบพระคุณ
มาก
อันนี้
มากครับ
เลยครับเนี่ย
อันนี้คือเก็บความรู้ที่ว่าแน่นอน
สุดยอดครับ
แต่คนไม่รู้ว่ามัน
ครับ
สาระดีๆครับผม
เอ้ยมันไม่ดีแต่จริง ๆ แล้ว ลองดูได้เลยถ้าใครไม่เชื่อผม ถ้าไม่ไม่โหดจริงให้มาเตะผมเลย นี่คือว่าตัวยาตัวเนี้ย
อืม
อืม
คือครั้งแรกที่ผมบอกแฟนผมเป็นนะ
อืม
รักนะเป็น
อืม
หายแล้วทุกครับ หายแล้ว
อันนี้คือลิสีดวงทวาร
ใช่บางคนให้เป็นออกมาเยอะแค่ไหนครับหายนะครับ